สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันวัดฝีมือ EP ที่ 23 กับผม VOG สุดเหมือนเดิม และในวันนี้นะครับ ก็จะพบในของทางด้าน น้องเบนและกระผมนี่ว่าฝีมือกันนะฮะว่าผมจะสามารถ เอาคืนได้ไหมผมแพ้มันแล้วหลาย EP เหมือนเดิม ไม่เคยชนะสัก EP หนึ่งเลยนะฮะอันนี้ EP นี้เราต้องเอาสักหน่อยแล้วแหละนะครับ ก็มาในสนามแรกเป็นสนามสุ่มนะฮะก็จะสุ่มเจอสนามที่ไม่เคยได้แตะกันเท่าไหร่หรือว่าลืมไลวิ่งกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ทั้งสองคน ทางด้านของเบนนะครับโอ้โหทำได้ดีนะโซนของ VOG ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพลาดเข้าไปอย่างจังกันเลยโอ้โหโดนทิ้งห่างๆวันนี้จะบอกนะครับว่าแต้มแรกโดนของ น้องเบนแซงเข้าไปนะฮะอย่างนี้ไม่ได้นะฮะโอ้ในของ VOG นะโอ้ยสไลด์แก้ได้สวยทางด้านของเบน ส่วนของ VOG ก็ล่วงเข้าไปฮะ <laughs> แก้ได้ไม่ดีเท่าไหร่ฮะล่วงเข้าไปจบเลยฮะ ก็ไล่ตามเข้าไปเหมือนว่าทางด้านของ VOG จะโดนทิ้งห่างกันเลยนะ ห่างไปไกลโคตรเลยไกลโคตรเลยฮะ นี่ฮะแล้วก็ ECU พุ่งเข้าไปฮะแล้วก็ Overdit CWW ไป และสปัดตุด CWW นะฮะส่วนของ VOG ก็ไล่ตามมาอยู่นะหวังว่าทางด้านของเบนจะพลาดซะหน่อยให้ในของ VOG ไปได้บ้างนะฮะ แต่ทั้งสองคนนี้เหมือนว่าไม่เคยโอ้โห เรียบร้อยฮะทางด้านของเบนพลาดเป็นนิดหน่อยแต่ไม่มีปัญหาอะไรมากมายเพราะฉะนั้นทางด้านของ VOG ก็เลยตามไม่ ตามมาแซงไม่ได้ฮะเนื่องจากว่าพลาดไปค่อนข้างเยอะนะ และในสนามแรกก็เป็นที่เรียบร้อยครับทางด้านของเบนก็ได้ไป1แต้มและในส่วนของ VOG ก็ เข้าไปอันดับ2นะฮะก็ถือว่าแต้มแรกก็เสียไปให้ทางด้านของน้องเบน1แต้มและ VOG ได้0แต้มในสนามแรกนะฮะ ส่วนเวลาที่ทั้งสองคนทำได้นะฮะถือว่าไม่ได้เล่นสนามนี้มันนานก็แค่1นาที18และ1นาที20วิ มาในของสนามที่2กันเลย สนามใหม่นะฮะมาสนามใหม่ทางด้านของ VOG เลือกมานะเนื่องจากว่าคนแพ้ต้องเป็นคนเลือกสนามนะแล้วก็ สัตว์เลี้ยงจะใช้ตัวไหนก็ได้รถจะใช้รถอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ การแข่งขันนี้นะครับสามารถเล่นได้สนาม เล่นได้ครับ1สนามเล่นได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะฮะในต่อ ละคนนะฮะหรือต่อคนนั่นแหละที่เลือกมานะฮะCWW ไปทางด้านของเบนเหมือนว่ารถจะลายนะโดนทางด้านของ VOG ไล่ตีมานะครับแล้วก็ใช้ ECU ไปทั้งสองคนทางด้านของ VOG จะทำได้ ดีกว่าแต่ก็ดีไม่เท่าทางด้านของเบนเบนทำได้ดีกว่าและแรงกว่าและVOG ป่าหน้าเขตไปหนึ่งสเตรทแล้วอยู่อันดับ1ทางด้านของเบนเหมือนว่าจะเสียความเร็วไปก็เลยตกไปอยู่ในอันดับ2ครับแล้วก็ CWW ไป ทั้งคู่ฮะแล้วก็มาให้เลี้ยงบูทเข้าไปปุ๊บปุ๊บทางด้านของเบนหมูจะต่อบูทไม่ได้ครับเสียความเร็วเข้าไปแต่ VOG จะทำได้ดีกว่าแต่ แหมไม่ได้ความเร็วสูงสุดในของรถฮะทางตรงตรงนี้แต่ไม่มีปัญหาเหมือนว่าเมื่อกี้ เบนเขาจะกด ECU พลาดหรือเปล่าฮะเหมือนว่าจะใช้ ECU ไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับสนามนี้คงต้องเป็นของ VOG แน่นอนแต่ พลาดไปนิดหน่อยฮะ แต่ยังไม่มีปัญหาเพราะว่า ECU ยังไม่ได้ใช้ก็เลยได้ใช้นะส่วนของเบนเมื่อกี้เขากดใช้ ECU ไปแล้วถือว่าเสียดายมากกันเลยนะครับ และในรอบนี้ทางด้านของเบนจะสามารถชนะได้หรือเปล่าจะตีเป็น2-0หรือว่าจะ1-1กันแน่ และ VOG เข้ามา CWW กลางอากาศเข้าไปส่วนของน้องเบนเหมือนจะแก้ยาวๆฮะ โอ้โหเลือกเข้ามาโอ้เรียบร้อยครับทางด้านของ VOG แก้เกมได้ไม่ดีฮะโอ้ย แก้เกมได้ไม่ดีฮะโดนทางด้านของเบนแซงเข้าไปแบบดื้อๆกันเลยทีเดียวโอ้เสียดายมากเลยนะในของแมตช์นี้นะทางด้านของ VOG ทำไปได้นะครับพลาดเข้าไป <laughs> ก็เสียไปนะฮะถือว่าเสียดายแต้มเมื่อกี้มากเลยนะฮะก็โดนของน้องเบนได้ไป2แต้มและ VOG ยังได้0นะครับยังตีไข่ไม่แตก เวลา time 2คน time ได้ก็1นาที40เวลาก็1นาที43เวลายังไม่ดี <laughs> เวลาไม่ดีนะฮะ มาในสนามที่3กันเลยนะครับ มอเก๊านะครับ ก็ยังใช้รถเหมือนเดิมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงสายเลี้ยงเล็กๆน้อยๆนะ มาดูทางด้านของเบนกันบ้างนะครับมาเลย WC WW ทำได้สวยครับแล้วก็ Heavy Brake ได้สวยทางด้าน VOG สวยไม่เท่านะฮะ ก็เลยโดนแบนเข้าไปแล้วก็ECU พุ่งเข้าไปไม่ใช่ครับ ECU ครับทีเข้าไปเลียนบูยาวๆไป แต่ก็เลียนไปฮะ ส่วนในของทางด้าน VOG ก็ไล่ตีมาอยู่นะกระชิกกระชับกันเลยทีเดียวนะฮะถ้าทางด้านของเบนพลาดนี้ VOG ยังมีโอกาสแซงได้อยู่แต่ถ้า VOG พลาดนี้ถือว่ามีโอกาสตามยากเลยนะฮะ เอาเลยให้เบรกเข้าไปทั้งสองคนอะไรก็มาครับกดแล้วก็กด CW เข้าไป Decrypt Turn แล้วก็ Boost แล้วก็ Advance ส่วน VOG ใช้เป็น Heavy Brake นะครับอะไรก็ ปุ๊บ ทำได้สวยฮะทางด้านของเบน แต่ CWW มา VOG ไล่ตามไม่ได้เลยฮะโอ้โหระยะห่างก็ยังห่างเหมือนเดิมครับเหมือนไม่พลาดเลยเล็กๆน้อยๆแต่ VOG ก็พลาดเหมือนกัน ส่งระยะห่างห่างไปเรื่อยๆนะทางด้านของ VG จะสามารถแซงได้หรือเปล่าโอ้โห VOG พลาดครับในรอบนี้โดนทางด้านของเบนแซงเข้าไปอย่าง ไกลๆแล้ว เอามาซูเปอร์วันนี้สกิดไปนิดนึงครับทางด้านของ VG มีโอกาสแซงมาแล้วนะฮะไล่กระชิบมากระชิกกระชับ และน้องเบน Heavy Brake เข้าไปโอ้โหได้อย่างสวยงามเต็บเบรกนิดนึงครับเดี๋ยวมันชน แล้วก็ดีคลิปเทิร์นเปลี่ยนมันดูในของมู VOG โอ้โหชนอีก เสียดายกันเลยนะ เพื่อจะมีโอกาสแซงนะแต่ว่าพลาดไปแล้วนะก็ทั้งสองคนพลาดไปก็เข้าสนามไปที่ 1นาที35แล้วก็1นาที36ราวๆประมาณนี้ส่วนแต้มที่3นี้ก็โดนของน้องเบนเอาไปแล้วนะ3แต้มส่วนทางด้านของ VOG ก็ยังตีไข่ไม่แตกนะครับยังได้0แต้มเหมือนเดิม มา VOG เลือกสนามมาอีกแล้วนะครับคนแพ้ก็ต้องเป็นคนเลือกสนามมา และในสนามนี้ทางด้านของ VG เรื่องมาเป็นสนามใหม่ที่ยังใหม่อยู่ ออกตัวมาซุปเปอร์สตาร์ทั้งคู่นะครับแล้วก็เฮฟวี่เบรกมาในโตไม่เต็มดิเก็บทั้งคู่ฮะทั้งคู่ที่เก็บในโตทั้งคู่ อะไรใช้ ECU เข้าไปเลี้ยงบูทยาวๆ ECU ครับทีนะใครไม่มีคัตทีใช้ไม่ได้นะครับ ทำได้สวยฮะแต่ว่าทางด้านของเบนเหมือนว่าเมื่อกี้จะพลาดนะฮะ ทางด้านของ VOG ยังทำได้ดีอยู่นะฮะแล้วก็เบนก็ไล่ตามมาอยู่นะ เหมือนโกรธใครมาฮะโอ้ยโกรธใครมาชนกันเลยทีเดียว แต่ยังไม่มีปัญหาทางด้านของ VOG ยังทำได้ดีอยู่นะฮะแต่ไม่ได้ดีมากนะแต่ส่วนของทางด้านเบนเหมือนว่า จับไวอย่างจับไวอย่างไว ให้และให้บีเบรกมา แล้วก็โอเวอร์ดิสรถไหลฮะ เบนก็รถไหลเหมือนกันไหลทั้งคู่ฮะ และ สาย ECU ครับเทมาเลยดิสเข้ามาครับปึ๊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 บทางด้านของน้องเบนโอ้โห ต่อบูทยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ20กว่าบูทเลยนะฮะ ถือว่าทำได้อย่างดีและ ไล่จีมาแล้วไล่จีมาปึ๊บชนเข้าไปโอ้โหนิดเดียวเลยนะทางด้านของเบนเกือบจะแซงแล้วนะแต่ว่า ด้านไปชนโค้งนะฮะก็เลยโดนทางด้านของ VOG ทิ้งห่างไปเลยแล้วก็ WCW และ 45 องศาต่อ2บูทนะฮะโอเวอร์ดิสไม่น่าจะติดนะเพราะว่ายังไม่เสี่ยงเท่าไหร่นะในสนามนี้ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยตีไข่แตกจนได้นะฮะแต่ละคนดึกตึงเท่านั้นเลย ตึงจริงๆนะฮะ ก็ตีมาแล้วนะทางด้านของ VOG ได้1แต้มและของน้องเบนได้3แต้ม ก็ตีไข่แตกจนได้ในสนามที่4นะครับ และมาในของสนามไฮเวย์วันทางด้านของน้องเบนเลือกมาเนื่องจากว่าเบนเขาแพ้นะครับในสนามเมื่อกี้เขาต้องเป็นคน เลือกสนามมาเป็นไฮเวย์วัน ส่วนรถที่ใช้ก็ยังเหมือนเดิมแต่สายเลี้ยงมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าทางด้านของเบนเขาจะ ทำได้ดีหรือเปล่าหรือว่าทางด้านของ VOG จะ ทำได้ดีกว่า WCW มาฮะทั้งคู่เลยอะไรก็ WCW มากระชิกกระชักนะครับเบียดไปเบียดมาทางด้านของ VG เบียดสู้ไม่ได้ครับแล้วก็เข้าไปอะไรก็กระโดดเข้ามาลงเข้าไปฮะโอ้โหเละทั้งคู่ครับแต่ว่าทางด้านของ VG จะแก้ได้ดีกว่าฮะนามเข้าไปแล้ว แต่ยังตามมากระชิกกระชักครับแล้วก็ ECU พุ่งเข้าไปECU ของน้องเบนทำได้ดีกว่านะแล้วก็ CWW คากาเข้าไปครับและ CWW ไปส่วนทางด้านของ VOG นะฮะเรียกว่า เหมือนโดนทิ้งห่างแล้วนะฮะเรามาดูมุมของ VOG ว่าโอ้โหกระโดดมาสะกิดขอบ เรียบร้อยเลยฮะแต่ไปหนึ่งนะฮะโอ้ยอยู่ข้างล่างไอ้ถ้ายังเป็นแบบนี้น่าจะโดน 4-0 4-1 แน่ๆเลยฮะเอากระโดดลงมาฮะสลับ CWW ไป แปรเปลี่ยนมาอยู่ในของมุมน้องเบนแล้วก็แอนวานเข้าไป CWW ครับแล้วก็แอนวานเข้าไป BSCW แล้วก็ Heavy Brake เข้าไปยังทำไม่ดีเท่าไหร่เลยชนขอบถือว่า ในสนามนี้เบนก็ เอาไปอีกแล้วนะฮะในของแต้มที่4นี้นะฮะโอ้โห ได้ match point แล้วนะก็ถือว่า4-1แต้มทางเบนได้4และ VOG ได้1แต้ม ส่วนทางเบนนะครับน้องเบนเขาได้ match point แล้วนะถ้าเขาชนะในสนามนี้ก็จะ ชนะไปเลยนะครับแต่ถ้าเขายังไม่ชนะนะครับก็มีรอบต่อไปกันแน่นอนในรอบนี้ทางด้านของ VOG เขาจะเปลี่ยนรถแล้วนะครับเป็นในของ X จัดนะฮะไม่ใช้ขับทีแล้วนะฮะ <laughs> มาฮะออกตัวมาอะไรก็ นะโอเวอร์ดิสมาครับแล้วก็ WCW และมาให้เลี่ยมบูทเข้ามาทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ โอ้โหออกทัวร์อย่างนี้ก็โดนท่านด้านเบนทิ้งห่างไปแล้วหรือว่าจะจบเพียงเท่านี้กันแน่ ยังทางด้านของเบนเขาพลาดไปฮะ พลาดไปแล้วนะฮะไม่สามารถตีมาแซงได้หรือเปล่าแต่ยังไม่แน่ใจโอ้โหโชนครับไม่มีหัวร้อนกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะฮะ <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย <laughs> กระโดดลงข้างล่างเลยฮะทางด้านของ VOG <laughs> โอ้ยเอาอะไรไงหรือว่าจะโดน 5-0 นะครับหรือว่าจะจบเพียงเท่านี้ทางด้านของเบนเหมือนว่ามีการพลาดนะครับ ทำให้ในของ VOG ไล่มากระชิกกระชับแล้วนะครับแล้วก็เบนเหมือนว่าจะกระโดดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในส่วนของ VOG ก็ไล่มาแล้ว ไล่ใกล้มาแล้วนะครับ และในของตรงเมื่อกี้เหมือนว่าเบนเขาจะใช้ ECU ไปแล้วเหมือนกันและเขาไม่มี ECU ส่วนของ VOG ยังมี ECU อยู่นะครับและในตรงนี้จะพลิกเกมได้หรือเปล่าใครกระโดดได้สวยกว่าและชนไปชนมาในทางด้านของเบนก็ชนครับและลดไหล แหมนึกว่าจะจบในแมตช์นี้แล้วนะทางด้านของ VG ถือว่ายังแก้เกมมาได้นะครับ ยังตีมาได้นะยังชนะได้โอ้นึกว่าจะโดน 5-1 แล้วเนี่ย ก็ตีมาแล้วนะฮะ2-4ทางด้านเบนได้4และ VOG ได้2แต้ม ก็เวลาที่ทำได้1นาที26และ1นาที28ยังไม่ได้ไวอะไรมากมายมาในของสนามน็อกซีกันเลย ทางด้านของเบนเลือกมานะครับน่าจะปิดเกมแน่ๆเลยครับเพราะว่าเบนเมื่อกี้เขาแพ้นะเขาเลือกมาสนามน็อกซีด้วย VOG เล่นสนามนี้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในของ EP ที่แล้วนะฮะ และมาในรอบนี้ว่า VOG จะสามารถตีมาเป็น 3-4 ได้หรือเปล่าหรือว่าจะโดน 5-2 แล้วจบเกมใน match point นี้กันแน่นะฮะเพราะว่าน้องเบนได้ match point แล้วนะฮะ ผมมาแล้วฮะ Heavy Brake เข้าไป และ VOG ก็ยังไล่ตามมาอยู่นะระยะห่างก็ถือราวๆประมาณ5วิกันเลยนะฮะแล้วก็ WCW เข้าไป เตะเบรกครับแล้วก็โอ้ย ลอยกลางอากาศ VOG เหมือนว่าจะพลาดครับโอ้โห ถ้าพลาดอย่างนี้ฮะแน่นอนครับ match point นี้ฮะโดนแน่โอ้โหเรียบร้อยครับทางด้านของเบน รีบเข้าโค้งเกินไปฮะก็เล่นโดนของ VOG แซงเข้าไปแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนว่า VOG จะชนคอมครับแต่ก็ยังไม่มีปัญหาทางด้านของ VOG ส่วนในของทางด้านของเบนก็เรียบร้อยโอ้โหชนไปโอ้ยสลับกันชนทีละหนึ่งทีครับเพื่อเป็นความใจ ผู้รับชมทุกท่านนะฮะ <laughs> Super Over Disc มาฮะแล้วก็ CWW ไปฮะแล้วก็ Disc Turn แล้วก็WCW เข้าไป VOG ยังนำอยู่นะในโซนของด้านเบนก็ไล่ตามมาอยู่นะฮะ เอ้ยสกิดทั้งคู่นะเหมือนว่าทางด้านของ VOG จะพลาดไปฮะแล้วก็ความเร็วตกไปไม่มีในตัวฮะทางด้านของ VOG ไม่มีในตัวฮะไล่แก้ยาวๆกันเลยทีเดียวฮะส่วนของทางด้านของน้องเบนก็ อะไรครับเนี่ย <laughs> ก็แก้เหมือนกันฮะแต่ VOG พลาดเยอะเกินในสนามนี้คง น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วแหละนะถ้า ชนเข้าไปฮะชนเข้าไปอีก ถ้ายังเป็นอย่างนี้หรือว่าจะโดน match point นี้หรือว่าจะแพ้โอ้ยชนไปชนไปโอ้ชนเข้าไปทางด้านของ VOG ล่วงไปข้างข้างๆแล้วทางด้านของเบนก็ ไปข้างบนแล้วขึ้นไปขึ้นมาฮะ เกือบแล้วนะฮะเกือบแล้วทางด้านของ VOG นะครับอีกนิดเดียวนี่จบเลยนะครับก็ถือว่ายังได้อยู่ยังได้อยู่ <laughs> ตีมาแล้วนะ3-4 แต้มนะทางด้าน VOG ได้3และทางด้านของน้องเบนได้4แต้มมาในของสนาม กระวอ และน้องเบนเขาจะเลือกมาปิดเกมหรือเปล่านะฮะ ต้องมาดูกันนะฮะ เอาละในรอบนี้ จะปิดเกมได้หรือเปล่า หรือว่ายังไงฮะ ออกตัวมา แล้วโอ้โหน้องเบนทำได้ดีนะฮะเบนเขาทำได้ดีแล้วก็มาก็ถือว่าในสนามในของแกร็บบอลนี้นะเนื่องจากว่ามีการแข่งขันไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะแต่ทางด้านของน้องเบนเขาเหมือนจะมีงานนะมีการส่งงานนะครับและก็ได้รีแมตช์นะครับก็ต้องแข่งใหม่นะครับรอบนี้ก็จะเป็นรอบใหม่เนาะคือแข่งกันสองรอบแหละในสนามนี้เนื่องจากว่ามีการ rematch ก็คือทางด้านของเบนเขามีคนส่งงานนะก็เลยยืนเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับก็เลยต้องเล่นใหม่รอบนึงนะแล้วก็รอบนี้ทางด้านของ VG คือเละเทะโคตรเลยนะฮะ <laughs> เลยโดนทิ้งห่างอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะว่าจะมีโอกาสชนะไหมไม่มีแน่นอน VOG คือโอ้โหทางด้านของเบนเขาจะเข้าเส้นชัยแล้วในสองของ VOG ยังชนกันอยู่เลยนะฮะเรียบร้อยนะฮะถ้ายังเป็นไงอย่างนี้นะครับในของสนามกรับบอลนะฮะทางด้านของเบนเขาก็ชนะไปแล้วนะครับ5นะครับต่อ3แต้มก็เสียดายทางด้านของ VOG นะครับแพ้ไปแล้วนะไม่สามารถแก้มือหลาย EP ที่แพ้ในของน้องเบนเข้าไปก็ยังไม่มีโอกาสชนะและทางด้านของเบนก็ชนะไป5-3แต้มสำหรับวันนี้นะครับการแข่งขันวัดฝีมือ EP ที่ 23 ทางด้านของน้องเบนก็ชนะไปแล้วนะครับแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วเจอในการคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย